รายการไทยนิยมวันนี้อาจารย์เอ๋จะพาไปเส้นทางสายบุญสุดฮิตทางอีสาน สักการะพ่อปู่ศรีสุทโธ และแม่ย่าปทุมมา แห่งเกาะคำชะโนดจังหวัดอุดรธานี และที่สุดแห่งพลังศรัทธาถ้ำนาคาเมืองพญานาคแห่งบึงกาฬและแชมป์ชนาธิปจะพาไปสัมผัสหาดทรายและแสงแดดกับวิลล่าริมทะเลเพียง ยี่สิบสาม หลังที่เงียบสงบบนพื้นที่ สี่ เอเคอร์ และพันไม้เขตร้อนเขียวชอุ่มที่ TolaniResortKuiBuri และห้ามพลาดกับบรรยากาศเปิดค่ายเพลงน้องใหม่RabbitMoon ส่งศิลปิน GirlGroup DaruNi กับซิงเกิลหนูพูดได้ไหมความลับนางฟ้า Secret Angel
สวัสดีครับ ผมวิบูลย์ ลีรัตนขจรครับ
และผมจิ๊บวสุแสงสิงแก้วครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมในรายการที่เราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับภูมิพลังวัฒนธรรม หรือที่ทุกท่านคุ้นเคยกับชื่อว่าซอฟต์พาวเวอร์
ใช่แล้วครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในมิติของความเป็นไทยที่น่าภาคภูมิใจและน่าแสดงต่อสายตาชาวโลกครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีดนตรีการการกินการท่องเที่ยวแฟชั่นเสื้อผ้าทุกอย่างเรามีความมั่นใจว่าประเทศไทยของเรานั้นไม่แพ้ใครในโลกครับ
ครับผมและทุกเรื่องที่อยู่ในความนิยมของคนไทยที่จะออกไปสู่สายตาของคนทั่วโลกได้นำเสนอในรายการนี้รายการไทยนิยมครับ แล้ววันนี้เราขอเริ่มต้นรายการแบบนี้ครับพี่จิ๊บครับผมเชื่อว่าหลายต่อหลายคนมีความเชื่อมีความศรัทธาโดยเฉพาะผมเองตอนที่ผมทำภาพยนตร์นาคีสองร่วมกับ้พี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจง
ครับผม โอ ครับ โอ้โหเป็นเรื่องที่อยู่ในดวงใจครับ
นะครับกับพี่แดงธัญญา กรุณาพาผมไปที่แห่งหนึ่ง
อืม
ที่เรียกว่าอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี เพื่อกราบนมัสการพ่อปู่ศรีสุทโธ
โอ้โห ครับ
แม่ย่าศรีปทุมมา
เมืองพญานาคไปสักการะด้วยกันนะครับและแน่นอนยังจะมีอุทยานแห่งชาติภูลังกาครับที่อำเภอบึงโขงหลงนะครับนี่ก็เป็นอีกจุดที่ต้องเช็คอินพลาดไม่ได้เลยครับ
ขอบคุณคุณอาร์มคุณจิ๊บมากๆนะครับ ตอนนี้นะอาจารย์พาทุกท่านนะครับ มามูไกลถึงจังหวัดอุดรธานีเลยนะครับ ซึ่งเป็นจังหวัดที่นะครับเมื่อทุกท่านมาแล้วนะครับ พลาดไม่ได้กับการที่จะต้องมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณเกาะคำชะโนดนะครับ มาไหว้ปู่ศรีสุทโธและนะครับแม่ย่าศรีปทุมมากันนะครับ ภายในคำชะโนดนะครับ ว่าอย่างไรสักการะอย่างไรให้เกิดสำลิดผลสมความตั้งใจหนึ่งนะครับลานอธิษฐานสองนะครับจุดใต้ต้นมะเดื่อ จุดขอทรัพย์นะครับขอศีลจากปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา และจุดที่สามนะครับทางขึ้นทางลงนะครับของปู่ศรีสุโธเพราะเราเชื่อว่าตรงจุดนั้นนั่นแหละครับเราไปยืนอธิษฐานแล้วกล่าวคำขอพรเขาเชื่อกันว่านะครับพรที่ท่านขอจะสมหวังดังใจนึกแน่นอน จุดแรกที่เราไปนะครับยืนอยู่จุดที่เรามาถึงพอสุดทางพญานาคเลี้ยวขวาจุดนั้นเป็นจุดที่ท่านใดที่เตรียมของนะถวายมาให้กับปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมานั้นเราไปยืนตรงจุดนั้นนะครับและกล่าวคำบูชาและถวายของให้กับปู่ศรีสุทโธเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเราเองและเป็นการให้เกียรติกับสถานที่เพราะเราเชื่อมั่นว่าตรงจุดนั้นเป็นจุดที่อธิษฐานขอพรแล้วประสบกับความสำเร็จครับแปดสิบเมตรเราจะเข้าสู่จุดที่สองเป็นเขาเรียกว่าต้นมะเดื่อเราเชื่อว่าบริเวณตรงจุดนั้นจะเป็นจุดที่เก็บทรัพย์สมบัตินะครับของปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมาและนะครับเราไปนั่งตรงจุดนั้นเพื่อขอทรัพย์เพื่อให้มีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวเราโดยการนั่งสมาธิแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์นะหลังจากนั้นเราจึงกล่าวคำอธิษฐานขอพรจุดสุดท้ายนี้เป็นจุดที่ห้ามนะครับเดินผ่านเด็ดขาดถือว่าเป็นจุดสำคัญครับมองมองไปอาจจะเป็นเพียงบ่อน้ำนะครับแต่แท้จริงแล้วนะครับเขาเชื่อว่าเป็นทางขึ้นทางลงของท่านปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมาง่ายๆคือเป็นทางขึ้นของทางลงของท่านพญานาคเป็นจุดที่เราจะมายืนอธิษฐานจิตขอพรไม่ว่าท่านจะกล่าวบทสวดใดๆก็ตามท่านจะรับรู้นะครับเมื่อท่านมายืนในจุดนี้แล้วนะครับ การได้นำพาทุกท่านนะครับมาที่คำชะโนดแห่งนี้นะครับดินแดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดินแดนทิพย์สภาวะนั้นอาจารย์ก็ได้พาทุกท่านนะครับได้มากราบขอพรครบทั้งสามจุดที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นจุดอธิษฐานจุดขอทรัพย์และจุดทางขึ้นทางลงของปู่ศรีสุทโธแล้วนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพรที่ท่านขอนั้นจะประสบกับความสำเร็จไม่ว่าท่านจะมากับอาจารย์หรือชมทางรายการก็ตามนะครับเชื่อมั่นว่าการติดตามชมณขณะนี้จะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จแน่นอนเดี๋ยวติดตามอาจารย์นะครับไปมูกันอีกหนึ่งที่ว่าเราจะไปที่ไหนกันตามอาจารย์มานะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับณที่แห่งนี้รับรองนะครับไม่ผิดหวังแน่นะครับกับทุกๆท่านที่ติดตามชมรายการนี้อยู่นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูว่าจุดนะครับที่น่าสนใจนะครับณจุดแห่งนี้มีอะไรบ้างตามมาเลยครับ ถ้าเรามีความศรัทธานะนะครับแม้จะมีความสูงเพียงใดนะครับก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรทุกท่านได้เลยนะครับขึ้นไปได้อย่างสบายมากนะครับถ้าทุกท่านมีความศรัทธารับรองเมื่อขึ้นไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับจุดแรกเป็นถ้ำนะครับเป็นจุดที่น่าสนใจมากเราจะได้เห็นนะครับเขาเรียกว่าเกล็ดนะครับของนะครับองค์พญานาคอย่างชัดเจนแล้วก็ยังมีจุดที่เราเรียกว่าเป็นจุดที่ เรานั้นนำเศียรหรือนำศีรษะของเรานะครับไปครอบนะครับให้เกิดความเป็นสิริมงคลและก็ที่พลาดไม่ได้ตรงจุดตำแหน่งนั้นนะครับยังมีหัวใจขององค์พญานาคที่ให้เราได้ตั้งจิตอธิษฐานและหลังจากนั้นนะครับใกล้ๆกันนะครับก็จะมีสถานจุดที่เราถ่ายรูปมาแล้วรับรองไม่ผิดหวังเป็นแน่แท้นะครับเพราะเราเชื่อว่าเมื่อเดินเลยไปแล้วจะเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่เขาเรียกว่าเมืองบังบดครับไปนั่งลานที่ถือว่าเป็นลานที่เปี่ยมล้วนไปด้วยบารมีได้ไปนั่งทำสมาธิได้ไปสวดชุมนุมเทวดา มาชยันตุเทวาทราทลวีสาเม ยัคคาคันธาปนาคา ได้ไปตั้งจิตอธิษฐานขอบุญบารมีขอให้เรามีทรัพย์ไหลมาเทมาดั่งสายน้ำที่ไม่เหือดแห้งณถ้ำของหลวงปู่วังนะครับตรงจุดนั้นถือว่าเป็นบรรยากาศที่รู้สึกเย็นสบายมากได้นั่งสมาธินะครับและได้กล่าวบทขอพรเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์ด้วยครับรับรองคนที่มานั้นโหสมหวังแน่นอนครับที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับที่ถือว่าทุกท่านที่ได้มาถ้ำนาคาแห่งนี้จะต้องได้มานะครับกราบนมัสการหรือกราบสักการะนะครับ ที่ถือว่าเป็นจุดสำคัญก็คือเศียรขององค์พญานาคที่ไม่รู้แหละว่าจะถ่ายมุมไหนก็ตามนั้นจะเห็นเป็นเศียรของนะครับพญานาคนั้นหรือเศียรของท่านพญางูนั้นอย่างชัดเจนเลยครับ สำหรับทริปนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับเห็นไหมนะครับที่อาจารย์พาไปแต่ละจุดแต่ละจุดดูแลเป็นจุดที่มีความสำคัญทั้งสิ้นนะครับถ้าท่านใดมีความศรัทธารับรองนะครับเดินทางนะครับถึงข้างบนแน่นอนและเมื่อถึงข้างบนแล้วท่านจะไม่ผิดหวังกับนะครับจุดที่น่าสนใจแต่ละจุดที่ผมพาไปนะครับติดตามตอนต่อไปครับว่าอาจารย์จะพาทุกท่านไปที่ไหนตามมาเลยครับ
อย่าลืมนะครับถ้ามีโอกาสสักครั้งในชีวิตต้องเดินทางไปที่อุดรธานีและที่บึงกาฬ
ใช่แล้วครับ
การท่องเที่ยวในสายของความเชื่อหรือสายมูเนี่ย
ครับ
น่าสนใจมากๆเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองด้วยช่วงหน้าผมกลับมาจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
แน่นอนครับ อืมครับ
ครับผมไปที่ Kui Buri
โอ้สวยมากๆนะครับ
ครับผม ครับผม
ถือว่าเป็นจังหวัดซึ่งเดินทางได้ใกล้ๆกรุงเทพนะครับเดินทางได้สะดวกแล้วก็มีเอ่อเส้นทางหลวงที่ขับไปเมื่อไหร่ก็จะมีแต่ความสุข
ครับผม
เพราะว่ามีทั้งเส้นทางธรรมชาติ มีโอโซนทะเล มีกลิ่นอายหาดทรายนะครับ ไปถึงได้ไปสัมผัสกันนะครับ
รวมถึงใครที่ชอบรับประทานอาหารที่เป็นผัก
โอ้โห
ช่วงหน้าผมขอนำเสนออีกหนึ่งร้านน่าสนใจมากสักครู่หลังโฆษณาครับ
ครับ
สวยมากแล้วบรรยากาศก็ดีมาก อันนี้คือห้องที่ผมจะได้นอนคืนนี้เหรอครับพี่ออม
ใช่แล้วค่ะ อันนี้คือห้องที่เราเตรียมให้คุณแชมป์คืนนี้เลย มีอยู่สองห้องนอนนะคะ มีชั้นบนกับชั้นล่างนอนให้ทั้งสองเตียงเลยนะคะ
คือผมสามารถเลือกนอนตรงไหนก็ได้
<laughs> แล้วก็อีกห้องหนึ่งนะคะจะเป็นสตูดิโอนะคะ
ครับ
ก็คือเอ่อสามารถทำครัวได้ หรือว่าจะเป็นห้องประชุมเล็ก ๆ ได้
ขอต้อนรับกลับมาในรายการไทยนิยมวันนี้ทางไทยทีวีสีช่องสามนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พูดถึงก็ไม่ไกลจากกรุงเทพเยอะนะครับ
ไม่ไกลเลยครับเดินทางสะดวกนะครับแล้วก็ยังมีถนนหนทางที่เป็นทางหลวงเส้นหลักเลยนะครับแล้วตลอดระยะสองข้างทางเนี่ยเราก็มีธรรมชาติสวยๆนะครับมีอาหารการกินที่อร่อยๆนะครับแล้วก็ยังมีทั้งโอโอโซนทะเล
ครับ ครับผม ครับ ครับ
หาดทรายสีขาวทิวสนสีเขียวโอ้โหพูดแล้ว
โอ้โหคุณพูดแล้วก็อยากไปแต่บางทีเราไปประจวบคีรีขันธ์เราจะนึกถึงชะอำเราจะนึกถึงหัวหิน
ครับ อืม ครับ
วันนี้พาไปที่นี่ครับที่กุยบุรีที่กุยบุรีเนี่ยมีที่พักที่แบบงดงามแล้วก็สวยงามมาก
ครับ ครับ
ในโครงการเนี่ยมีแค่ยี่สิบสามหลังและในแต่ละหลังมีสวนของตัวเอง
โอ้ โอ้โห
มีระเบียงเป็นของตัวเอง
ครับ
นะครับและอาหารการกินที่นั่นบรรยากาศที่นั่นสวยงามมากๆคุณแชมป์ชนาธิปรอคุณผู้ชมอยู่ที่กุยบุรีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมแชมป์นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาจากรายการไทยนิยมนะครับ แล้วก็มาขอเช็คอินที่นี่ด้วยครับ
ยินดีเลยค่ะ ยินดีเสมอค่ะ อันนี้จะเป็น welcome drink นะคะ น้ำสับปะรดสดของเราเลยค่ะ
ถ้างั้นเนี่ยต้องขอชิมสักหน่อยแล้ว ขออนุญาตนะครับ
เชิญเลยค่ะ เป็นไงคะ
อืม สดชื่นเลยครับ เรียกได้ว่า ขับรถมาง่วงๆเนี่ยตื่นเลยทันที
ใช่ค่ะ ของโรงแรมเรายังมีนวดคอบ่าไหล่ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่เพิ่งขับรถมาจากกรุงเทพนะคะ
อ๋อ
ประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งเนี่ยเราก็มีนวดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีที่เช็คอินได้เลยค่ะ
โหถ้างั้นเนี่ยต้องไม่พลาดแล้วครับ ต้องลองต้องลอง ถ้างั้นเนี่ยรบกวนพี่ออมพาทัวร์ Tolani Resort หน่อยได้ไหมครับ
ยินดีเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับผม สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับแชมป์อยู่ที่ Tolani ResortKuiBuri นะครับจะบอกว่ารีสอร์ทแห่งนี้นะครับเป็นรีสอร์ทที่มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นรีสอร์ทที่กว้างขวางใหญ่โตมาก ที่นี่คือมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากผมเห็นเมื่อกี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับพี่ออม
ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีทั้งเปตองนะคะมียิงธนู
ครับ
เทนนิส มีแบดมินตันนะคะ มีวอลเลย์บอล หน้าหาดก็จะเป็นกิจกรรม paddle board คายักให้ฟรีเลยค่ะ
ดีจังเรียกได้ว่าอยู่ที่นี่นี่คือไม่ต้องออกไปไหนละ
ใช่ค่ะมีสปาด้วย
ครับแล้วก็ถ้าเบื่อก็คือมีอะไรให้ทำเยอะแยะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีสปาด้วย
มีสปาด้วยค่ะ
แล้วที่นี่มีทั้งหมดกี่ room type ครับ
ทั้งหมดมีอยู่ เจ็ด room type แล้วค่ะตอนนี้ค่ะ แล้วก็ห้องที่ขายดีที่สุดตอนนี้ก็จะเป็น Ocean Beach Front ค่ะ เป็นห้องที่อยู่หน้าหาดนะคะ
อืม
แล้วก็ห้องที่ top ที่สุดเลยก็คือเป็น Royal Ocean Beach Front Pool Villa ค่ะ
โห สวยมากแล้วบรรยากาศก็ดีมากอันนี้คือห้องที่ผมจะได้นอนคืนนี้เหรอครับพี่ออม
ใช่แล้วค่ะ อันนี้คือห้องที่เราเตรียมให้คุณแชมป์คืนนี้เลย มีอยู่สองห้องนอนนะคะ มีชั้นบนกับชั้นล่างนอนให้ทั้งสองเตียงเลยนะคะ <laughs> แล้วก็อีกห้องหนึ่งนะคะจะเป็นสตูดิโอนะคะ
คือผมสามารถเลือกนอนตรงไหนก็ได้ ครับ
ก็คือเอ่อสามารถทำครัวได้ หรือว่าจะเป็นห้องประชุมเล็กๆได้ค่ะ
ผมชอบอันนี้มากเลยครับแบบสระน้ำริมทะเล
ใช่ค่ะ จะมองเห็นวิวริมทะเลเลยค่ะ
ผมอยากเห็นข้างในห้องนะครับถ้างั้นรบกวนพี่ออมพาทัวร์หน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ไปต่อเลยค่ะ
โหแต่ขึ้นมาถึงแวบแรกที่เห็นคือประทับใจเลยนะครับพี่ออม
วิวสวย
วิวสวยมากแล้วพอเป็นชั้นสองเนี่ยผมรู้สึกถึงความเป็นส่วนตัวมากอ่ะคือข้างล่างไม่ต้องกลัวใครจะมองขึ้นมาเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ อาบน้ำก็จะมองเห็นตอนกลางวันนะคะ
ว้าว
เป็นแบบวิวท้องฟ้าสวยๆใสๆแบบนี้ แล้วก็ตอนกลางคืนก็จะเห็นดาวเลย
แบบนี้สิครับที่เขาเรียกว่า แช่น้ำใต้แสงจันทร์ที่แท้จริงใช่ไหมผมว่าที่เนี่ย
อ่ะใช่ค่ะ
เหมาะกับแบบ
คู่รักด้วย
คู่รักที่เพิ่งแต่งงานแล้วมาฮันนีมูน
จริงๆแล้วคือที่นี่อะค่ะ ก็จะเป็นที่ที่หลายๆคนเลือกเป็นสถานที่สำหรับเป็นเอ่อที่แต่งงานค่ะ เป็นจัดงานแต่งงานหรือว่าขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
อืม โหพี่ออมสระว่ายน้ำน่าเล่นมากครับ
ค่ะ กว้างเลยเป็นแบบพาโนรามาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูอีกหนึ่ง
ครับ
room type นะคะ อันนี้ก็เป็นห้องที่น่าสนใจเพราะว่าอยู่หน้าสระน้ำเลยค่ะลูกค้าก็สามารถเข้าพักแล้วก็เป็น
อืม
pool access ได้ด้วยนะคะ ก็คือห้องนี้นะคะ Deluxe Ocean View with Pool Access
โหนี่คือตื่นเช้ามานะครับเราสามารถแบบมองวิวทะเลได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่ากว้างนะครับแล้วก็ใช้พื้นที่ได้คุ้มอ่ะผมว่าดีมากเลย
ใช่
โหพี่ออม ตรงนี้แบบเอาใจคนรักนักดื่มพอดีเลยเพราะว่ามีมินิบาร์เล็กๆนะครับทุกคนผมจะโชว์
<chuckles>
step ให้ดู
<chuckles> อ๋อเก่งเลยนะคะ
เอ้ย
เดี๋ยวยืมมาทำงานให้หน่อยนะคะ <chuckles>
ผมก็มั่ว เอาละครับตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องอาหารโมลาโน่นะครับผมข้างหน้าผมเนี่ยจะเป็นเซต tower breakfast ที่จะมีให้ทุกห้องเลยเรียกได้ว่าน่าทานมากนี่ข้างบนก็จะเป็น cold cut แล้วก็ตามด้วยแซนด์วิชนะครับแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นนี่เห็นชัดไหมเป็นผลไม้เรียกได้ว่าครบทั้งห้าหมู่เลยนอกจากเมนู breakfast ที่อร่อยมากๆด้านหน้าผมแล้วนะครับผมยังมีเมนูพิเศษชื่อว่าข้าวผัดปลาทูเสิร์ฟในกระบอกไม้ไผ่ อืมกลิ่นปลาทูหอมชื่นใจนะครับกลิ่นมันยั่วยวนใจมากครับถ้างั้นเรามาลงมือรับประทานกันดีกว่า บีบมะนาวใส่นิดนึง เห็นไหมเห็นปลาทูไหมปลาทูเป็นชิ้นๆ อืม ข้าวที่นี่นะครับผมเขามีความพิเศษก็คือข้าวจะคล้ายๆกับข้าวญี่ปุ่นเนาะก็คือจะไม่แห้งเกินไปจะไม่แฉะเกินไปทำให้เวลาเคี้ยวเนี่ยรู้สึกว่าแบบละมุนลิ้นมากเลยครับ พี่ออมครับถ้าหากแฟนๆรายการไทยนิยมนะครับสนใจมาพักที่ TolaniResortKuiBuri สามารถเดินทางมาได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะก็เดินทางทางรถยนต์มาทางถนนเพชรเกษมค่ะประมาณ
ครับผม
สามชั่วโมงครึ่งถึง สี่ ชั่วโมงนะคะโรงแรมของเราก็อยู่ทางด้านซ้ายมือปักหมุดได้เลย TolaniResortKuiBuri ค่ะ
แล้วเมื่อกี้ผมแอบเห็นข้างหน้ามีรางรถไฟด้วย
ใช่ค่ะที่นี่อยู่สถานีรถไฟทุ่งมะเม่าค่ะ
อืมเราสามารถนั่งรถไฟมาแล้วให้รถโรงแรมไปรับได้ไหมครับ
ใช่เลยค่ะเดินมาก็ได้นะคะประมาณสองนาที
ถ้าใครนะครับที่ต้องการรีสอร์ทที่สงบสงบและที่สำคัญนะครับเป็น pet lover ด้วยนะครับผมสามารถพาน้องหมาน้องแมวมาได้นะครับที่นี่เลยครับผมและวันนี้นะครับทาง TolaniResortKuiBuri นะครับมี gift voucher สุดพิเศษจากสปานะครับผมมาฝากคุณผู้ชมด้วยสปาฟรีหนึ่งชั่วโมงทั้งหมดห้ารางวัลนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ออมมากนะครับและ TolaniResortKuiBuri สวยมากสงบมากผมประทับใจมากครับผมและครั้งหน้านะครับแชมป์จะพาพักที่ไหนติดตามชมได้ในรายการไทยนิยมแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ
สวยขนาดนี้นั่นคือ TolaniResortKuiBuri ครับ
แล้วก็บรรยากาศน่าเที่ยวจริงๆนะผมชอบอะไรที่แบบคนไม่ต้องเยอะมากในโครงการมีแค่ยี่สิบสามหลังและมีสวนของตัวเองมีความเป็นส่วนตัวสูง
ครับ สุดยอด ครับสัมผัสธรรมชาติ
อยากไปไหมฮะคุณผู้ชมครับถ้าอยากไปวันนี้ทาง Tolani Resort ที่กุยบุรีเนี่ย
ครับ
มี gift voucher ให้
ฮะ
หมายถึงบัตรกำนัลให้คนที่ชมรายการไทยนิยมของเรานะครับ
โอ้โห
สามารถไปร่วมสนุกกันได้ตามที่อยู่เพจไทยนิยมทีวีของเราที่ขึ้นอยู่หน้าจอคุณผู้ชมในขณะนี้ไปร่วมสนุกกันครับ
เปิดหน้าจออยู่ดีๆบัตรฟรีก็อาจจะลอยไปถึงหน้าตักได้แล้ว
จริงครับช่วงหน้าเรามาอายุยืนนานกันพร้อมกับเสียงเพลงและความกระตือรือร้นของเยาวชนไทยของเรา
โอ้โห
น้องๆสาวๆหกคนรวมตัวกันใช้ชื่อว่า DaruNi
โอ้โห
มีพลังและมีความสดใสเยอะมากสักครู่
ผมอยากเห็นแล้ว
อยากเห็นแล้วใช่ไหมฮะพักโฆษณาครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับ
ครับ
DaruNi ครับ
หนูพูดได้ไหม พูดว่าปิ๊งปิ๊งพี่ได้ไหม พูดว่า love love พี่ได้ไหม ไม่รู้ว่าพูดดีไม่ดีไม่ดีไม่ดีหนูพูดได้ไหม พูดว่าปิ๊งปิ๊งพี่ได้ไหม พูดว่า love love พี่หมดใจ พี่จะ run away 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 from me ด้วยรักมาเป็นแฟน
เดแฮแชมพู รายการไทยนิยมในช่วงท้ายนี้จะพาไปชมบรรยากาศของงานเปิดค่ายน้องใหม่ RabbitMoon ที่พร้อมสร้างสรรค์งานดนตรีด้วยจินตนาการของศิลปิน นำโดยดรแตน ชวลวัฒน์อริยวรารมณ์จุดเริ่มต้นของค่าย RabbitMoon และคุณวินเมธาวิน อังคทวานิชนั่งแท่นเป็น ซี อี โอ พร้อมที่จะพัฒนาเยาวชนไทยให้ประสบความสำเร็จทางด้านดนตรี และผลักดันเพลงไทยสู่สากล แม้จะเป็นมือใหม่แต่ RabbitMoon ก็มีความพร้อมส่งศิลปิน GirlGroup น้องใหม่อย่าง DaruNi กับซิงเกิลหนูพูดได้มั้ย ความลับนางฟ้า Secret Angel สู่ตลาด T-Pop
ช่วงสุดท้ายในรายการไทยนิยมของเราเป็นประจำเช่นเคยที่เราจะมีโอกาสได้ฟังเพลงทั้งบทเพลงเก่าและบทเพลงใหม่ๆและวันนี้ขอแนะนำค่ายเพลงใหม่ครับที่มีชื่อเพราะมากชื่อว่า RabbitMoon ครับ
โอ้โห แค่ฟังชื่อก็รู้สึกได้ถึงความโรแมนติกนะครับ กระต่ายย่อมอยู่บนพระจันทร์
ครับ
เวลาเรามองพระจันทร์เราเห็นกระต่าย แต่ว่ากระต่ายที่อยู่บนพระจันทร์ตัวนี้เนี่ยจะเสกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรให้เรา เสกกลุ่มนางฟ้ามาให้เราครับพี่อาร์ม
และวันนี้กลุ่มนางฟ้า ที่คุณจิ๊บพูดถึงพร้อมอยู่แล้วข้างหลังพร้อมกับบทเพลงใหม่ที่จะทำให้คุณผู้ชมได้รู้จักผลงานของพวกเธอเธอใช้ชื่อวงว่า DaruNi และเพลงนี้มีชื่อว่า
หนูพูด ได้ไหม
เป็นคนชอบเปิดเผยไม่เคยแอบไม่ว่าเรื่องใดไม่ต้องมีความลับพูดชัดๆไม่ต้องอายอาย ก็ไม่เคยปวดหัวไม่เคย worry ถ้าหากดูปังเกินไปก็ต้อง sorry อกหักคืออะไรไม่เคย get หนูไม่เข้าใจต้องสะกดยังไงคำว่าแพ้ยังไม่เคยเลย ก็ไม่เคยปวดหัวไม่เคย worry ถ้าหากดูปังเกินไปก็ขอโทษทีแต่ มีเรื่องเดียวที่หนูนั้นหนักใจ แต่ไม่เคยหา แต่ ก็เรื่องหัวใจที่ดันไป love you หนูพูดได้ไหม พูดว่าปิ๊งปิ๊งพี่ได้ไหม พูดว่า love love พี่ได้ไหม ไม่รู้ว่าพูดดีไม่ดีไม่ดีไม่ดีหนูพูดได้ไหม พูดว่าปิ๊งปิ๊งพี่ได้ไหม พูดว่า love love พี่หมดใจ พี่จะ run away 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 from me รีบรับมาเป็นแฟน ถ้าเรื่องความรักไม่ใช่ความลับก็ควรจะเริ่มเลย แต่เจอ damage ของพี่เข้าไปหนูก็ว้าวุ่นเลย หนูว่าหนูก็มงลงพอประมาณใกล้ๆกับนางฟ้า แต่ว่าพี่ก็เลิศเกินไป ranking แซงเทวดา ตัวต้นเรื่องก็พี่นั่นแหละแบบว่า famous เกินเบอร์ไปปะทำผู้ชายทั้งโลกหล่อน้อยลงไปสร้างเรื่องเกินไปไหมอะฮะถ้ามาเจอมาเจอกับคนแบบพี่ก็คงไม่ไหว ช่วยมาปั๊มหัวใจมาช่วยหนูที่หัวใจจะวาย แต่มีเรื่องเดียวที่หนูดันหนักใจ แต่ไม่เคยหาแต่ ก็เรื่องหัวใจที่ดันไป love you หนูพูดได้ไหม พูดว่าปิ๊งปิ๊งพี่ได้ไหม พูดว่า love love พี่ได้ไหม ไม่รู้ว่าพูดดีไม่ดีไม่ดีไม่ดีหนูพูดได้ไหม พูดว่าปิ๊งปิ๊งพี่ได้ไหม พูดว่า love love พี่หมดใจ พี่จะ run away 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 from me รีบรับมาเป็นแฟน พูดไม่พูดจะพูดหรือว่าไม่พูดนะพูดไม่พูดจะพูดหรือว่าไม่พูดนะแต่ มีอยู่เรื่องเดียวที่หนูดันหนักใจ แต่ไม่เคยหาแต่ ก็เรื่องหัวใจที่ดันไป love you หนูพูดได้ไหม พูดว่าปิ๊งปิ๊งพี่ได้ไหม พูดว่า love love พี่ได้ไหม ไม่รู้ว่าพูดดีไม่ดีไม่ดีไม่ดีหนูพูดได้ไหม พูดว่าปิ๊งปิ๊งพี่ได้ไหม พูดว่า love love พี่หมดใจ พี่จะ run away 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 from me รีบรับมาเป็นแฟน
และขอต้อนรับวง GirlGroup วงใหม่ล่าสุดของเมืองไทยนะครับ และนี่คือวง DaruNi ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ให้ DaruNi แนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา DaruNi
โอ้
ว้าวดูมีความแจ่มใสให้ DaruNi แต่ละคนได้แนะนำตัวหน่อยครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะซีโมนนะคะ
คุณซีโมนครับ
มิมี่ค่ะ
คุณมิมี่ครับ
เรมี่ค่ะ
คุณเลมี่ครับ
เคลลี่ค่ะ
คุณเคลลี่ครับ
จีจี้ค่ะ
คุณจีจี้ครับ
ทีต้าค่ะ
คุณทีต้านะครับ ทั้ง หก คนเนี่ยคือจริงๆเราจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ ในหลากหลายเวทีจากประสบการณ์ สาม ปีที่ผ่านมา
ครับ
พวก DaruNi ฝึกหนักมากๆนะครับ
อืม
เราก็ได้ผ่านประสบการณ์ต่างๆมา สาม ปีที่ผ่านมามอบอะไรให้กับเพื่อนๆบ้างครับ
มอบหลายอย่างเลยค่ะ มันเป็นประสบการณ์ที่แบบเราได้ทำด้วยกัน แล้วมันแบบเสริมความสัมพันธ์แน่นอนค่ะ ทำให้เรารู้ใจกันมากขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้เราแบบไม่ตื่นกลัวเวที ไม่ตื่นกลัวในการพูด แล้วก็รู้ใจกันมากขึ้นค่ะ
มันก็เป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์จนกระทั่งมารวมตัวกัน หก คนในนามของ DaruNi พูดถึงที่มาของ
ใช่
DaruNi หน่อย เมื่อกี้ทีต้าพูดไปแล้ว มาเคลลี่บ้าง เคลลี่บอกหน่อยว่า DaruNi มันมาอย่างไรที่มาที่ไปของชื่อนี้ครับ
โอเคค่ะ DaruNi นะคะก็ตรงตัวมาจากคำภาษาไทยเลยก็คือ DaruNi ค่ะที่แปลว่าเด็กสาวอ่าวัยรุ่นอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ใช่ก็
ครับ
นำมาดัดแปลงเป็นแบบว่าให้มันแบบ
จี๊ดจ๊าด
ดูใช่จิตใจมัน DaruNi
ดูมีมิติมากขึ้น
ก็คือเหมือนกับพวกเราที่มีหลากหลายสไตล์ค่ะ
ครับ
ใช่ เพราะว่า
อ๋อ
DaruNi แปลว่าเด็กเด็กหญิงสาววัยรุ่น ซึ่งมีความสดใสแล้วก็มีความแลกแย้มค่ะ ก็เหมือนกับพวกเราที่มีหลากหลายสไตล์ค่ะมา mix ร่วมกันเป็น DaruNi ค่ะ
อ๋อหลากหลายสไตล์ช่วยบอกหน่อย แต่ละคนจะมีสไตล์เป็นอย่างไร
หนูขอแนะนำคนนี้เลยค่ะ
นะครับ ได้ครับครับผม
เพราะ เรียกว่าเป็นสไตล์ที่ไม่มีใครสามารถ
ใช่
บรรยายได้
ใช่
ครับ
ไม่มีใครเหมือนแบบเหมือนไม่
ถูก ไม่มีใครเหมือน
คือหมายถึงคุณทีต้าจะเป็นคนบรรยาย
ได้
เอาไม่
ใช่อ่ะคิด
หรือว่าจะให้เขาบอกว่าบุคลิกเขาเป็นอย่างนั้นแล้วก็พวกเราเชื่อหรือเปล่า
อ่ะอย่าง
ใช่
อ่ะลอง
อย่างจินจี้ชัดสุดแปลกแบบ
อ่า
unique
ไม่ต้องไม่เรียกว่าแปลกต้องเรียกว่า ถ้าใครถาม character ของพี่จีจี้ต้องบอกว่าเป็นจีจี้ค่ะ
ใช่
ใช่
ครับ character จีจี้เป็นไงครับ
คือมันไม่มีคำไหนมาแบบว่านิยามหรือว่าบรรยายได้จริง
นิยามได้
ๆ มันก็เลยต้องแบบอ่ะ character จีจี้
ยิ่งทำให้เราอยากรู้ว่าจริงๆแล้วจีจี้เป็นยังไงครับบุคลิกแบบจีจี้คือ
ใช่ ครับ
ต้องรอติดตามค่ะ
นี่
ต้องรอติดตาม
เล่ามาถึงตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าแค่พวกเรานะผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทั่วประเทศหน้าจอก็อยากจะรู้ล่ะ character ยังไงบ้าง
ไปดูใน เอ็ม วี นี่เราจะแบบเห็นไหม
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
อ๋อเห็น character ของจีจี้และเห็น
เห็นเลย
character ในแต่ละคน ถ้าเราจะติดตามผลงานของ DaruNi อยากไปรู้จัก DaruNi มากขึ้น อยากมีความคิดเห็นอย่างเมื่อกี้ที่ทีต้าบอกว่าเฮ้ยถ้าอยากให้ด้อมชื่ออะไรบ้าง
อ่า
ให้ติดต่อ DaruNi ได้ที่ไหนบ้างครับ
มีช่องทางตรงไหนบ้างยังไงอืม
ค่ะก็สามารถติดตามพวกเรา DaruNi นะคะ ได้ทาง Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ของ DaruNi Official ได้เลยค่ะ แล้วก็อยากฝากอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคน พวกเรามี Challenge TikTok ด้วยอย่าลืมไปเล่นกันนะคะ Hashtag
อื มครับผม
หนูพูดได้มั้ย Challenge ค่ะ
ได้เลยครับได้เลยครับครับผม
จัดเลยเอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วฮะ
ฮะ
แล้วก็มีอีกที่หนึ่งด้วยค่ะ เป็นช่องทางการติดต่อหรือว่าเป็นการอัปเดตข่าวสารต่างๆ ก็สามารถติดตามได้ทางทุกช่องทางมีเดียเลยนะคะ เขียนว่า RabbitMoon Corp ค่ะใช่
อ่า
ก็ฝากด้วยค่ะ
เข้าไปใน RabbitMoon ก็จะแบบได้เห็นหมดตั้งแต่
ครับ
เอ็ม วี ตั้งแต่ช่องทางการติดต่อ
ใช่
นะ เอฟบีไอ
ต่างๆนะครับ
จี TikTok เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณผู้ชมที่อยู่หน้าจอนะครับใครที่โดนสาวๆ DaruNi ทั้งหกท่านตกไปเรียบร้อยแล้วเหมือนคุณอาร์มกับผมเนี่ยนะช่วยกันแชร์ไอเดียเข้ามาเลยครับว่าเราอยากจะให้ด้อมชื่ออะไรนะ เดี๋ยวจะได้มาเห็นกันแล้วก็มาช่วยกันเลือก
น้องๆหลังๆก็ดูสนุกจริงๆนะแบบกระตือรือร้นตลอดทุกคน
น้องอย่างเดียวฮะหลานหลานไม่ใช่
ครับ
น้องน้องพอน้องพอ
น้องครับผม อยากให้มีใครสักคนเป็นตัวแทนฝากอะไรให้กับคุณผู้ชมทางช่องสามครับเชิญครับ
ค่ะก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ DaruNi ค่ะ
สั้นๆแต่ได้ใจความ
ใช่
นะครับให้คุณผู้ชมได้ติดตาม DaruNi นะครับทุกช่องทางผ่านทาง RabbitMoon ที่เราขึ้นอยู่หน้าจอโทรทัศน์ของท่านในขณะนี้วันนี้ขอบคุณDaruNiสร้างความสดใสให้เราในเย็นๆวันอาทิตย์วันนี้ครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือรายการไทยนิยมนะครับทุกวันอาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทุกเรื่องราวที่เป็นภูมิพลังวัฒนธรรมของคนไทยทั้งเรื่องของความเชื่อเรื่องของอาหารที่พักเรื่องของดนตรีเรื่องของเพลง วันนี้ผมวิบูลย์ ลีรัตนจรครับ
ครับและผมจี๊บวสุแสงสิงแก้วครับ
ครับผมลาคุณผู้ชมไปก่อนพร้อมกับDaruNiครับวันนี้ขอบคุณมากๆและสวัสดีคุณผู้ชมนะครับพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมทราบว่าพี่จิ๋มนี่เริ่มจากจอเงินก่อนคือภาพยนตร์
ใช่ค่ะ
ใช่
น้าอาจนี่ไง
ก็คือเรื่อง
รักรักมารรัก
พี่กอบบอกผมว่าเริ่มต้นจากการทำบัญชีในวงการบันเทิงเริ่มต้นจากการทำบัญชีได้ด้วยเหรอ
มายังไงพี่กอบเล่าให้ฟัง
ครับ
พี่อยู่ Five Star Production แล้วเขาทำหนังไงแล้วพวกนี้ก็เล่นหนังเล่นหนังไปตามเขาก็มารับตังค์พี่ก็จ่ายตังค์
อยู่ฝ่ายบัญชี
ทำบัญชีก็ก็ได้รู้จักกันแต่ไม่ได้สนิท
พี่พี่กอบเจอใครก่อนเจอพี่จิ๋มก่อนหรือว่าเจอพี่ก้อย
ก็ พอๆกันแหละค่ะใกล้ๆเคียงกันในเวลาใกล้ๆ
ตอนอยู่ช่องสาม
เจอดิฉันเจอดิฉันก่อนเพราะฉะนั้นนั่งเล่นหนังไฟตาพี่นาน่ะ
ไปกับพี่ณะก็คุณสองคนกับพี่ณะทั้งนั้นแหละ
ครับ เจอครั้งแรกเป็นไงครับ
ก็หน้าเขาแบบว่าวันบางวันก็รู้จักบางวันก็ไม่รู้จัก
ดูดูภาพพี่ก้อยตอนตอนสาวๆนี่คือสวยสดใสนะ